โอเค มาเก็บถุงแล้วนะคะ
หนึ่งน้อย Channel มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องหนึ่งน้อย Channel นะคะ วันนี้ก็ เป็นวัน พรุ่งนี้ถึงจะใช่วันเกิดน้องเอแคร์นะคะ แต่วันนี้ พี่หนึ่งก็จะมาแอบเซอร์ไพรส์นางก่อนวันเกิดนะคะ แต่ตอนนี้พี่หนึ่งกำลังจะมาซื้อเค้กนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อเค้กกันก่อนเลยค่ะไปกันแล้วนะคะ เค้กค่ะ เลือกเค้ก ตัว นี้
Happy Birthday อะไร
Happy Birthday น้องเอแคร์ ไปซื้อเค้กแล้วนะคะทุกคน
เอากระดาษให้ลูกค้าหน่อยตัวเขียนชื่อลูกค้า
เดี๋ยวจ่ายตังก่อน ให้เขียนว่าน้องเอแคร์เนาะ เอาแค่ชื่อเนาะ เดี๋ยวเขียนชื่อก่อนนะคะทุกคน น้องเอแคร์ วางนี้ก็แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ขอจ่ายตังก่อน
เมื่อกี้ Happy Birthday ให้ลูกค้า เอาลูกค้าต้องการไปเลย นี่ไงคะ
จ่ายตังค่ะ
ไม่ใช่คนเมื่อกี้นั่นแหละเดี๋ยวลง แกแกใช้เมื่อไหร่ค่ะ
จ่ายตังหน่อย
ค่ารับเทียนด้วยไหมคะ
เทียนเท่าไหร่
15 บาท
ได้ เทียนเลยก็ได้
อะไรก็ได้ เป็น414 บาทนะคะ ไม่มีแบงค์500ไหม
เดี๋ยวมาทอนพี่นะ พี่ขอดูก่อน นี่ เข้าใจทำ <laughs> อันนี้ปิดกี่ทุ่มอ่ะ
2 ทุ่มค่ะ ลง
ออกไปแล้ว <laughs> เอแคร์ เดี๋ยวแป๊บนึง
K O I C จันค่ะ
B I R
เออ
โอ้ย
เลยจ้ะ
น้องเอแคร์ สุ่มค่ะ กว่าจะได้เค้ก พอดีเป๊ะ <laughs> แพ็คของ
นมจะเก็บความเย็นในการเดินทางได้1 ชั่วโมงนะคะ
โอเค ไม่ไกลหรอกใกล้ๆนี้ <laughs> โอเค
ยังไม่ทานเก็บไว้ในช่อง ฟิตนะคะ
โอเคค่ะ ใส่ถุงได้เลย เอาเทียนด้วยเนาะ โอเค มาเก็บถุงแล้วนะคะ สองสาวนั้นกำลังไปกินอะไรก็ไม่รู้นะคะ มันปีแบบใหญ่ มันใหญ่แค่นี้นะแล้วมันใหญ่ธรรมดา Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เซอร์ไพรส์ตรงนี้ นะคะโอ้โห คนสวยคนสวยอยู่ตรงไหนก็สวยนะคะบ๊ายบาย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เอ้
คุณ
ย
อะไรคะ
น้องเอแคร์ค่ะ
น้องเอแคร์คุณเอแคร์ค่ะ
โอ้มีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอได้ทองนั่งยองมาทองนอนคิดหมอขอให้รวยขอให้สวยอย่าเจ็บอย่าจนเจริญในหน้าที่การงานยิ่งใหญ่โตแน่นอนสุขสันต์วันเกิด
ค่ะ
Happy Birthday to you ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะยิ้มใหม่ยิ้มใหม่ เย้ Happy birthday ค่ะ ค่ะก็สำเร็จแล้วนะคะกับภารกิจเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องเอแคร์นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่องหนึ่งน้อย Channel ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ปีนี้พี่หนึ่งก็ขอ อวยพรวันเกิดน้องเอแคร์ขอให้น้องเอแคร์มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองนะคะ เงินทองไหลมาเทมาแล้วที่สำคัญนะคะ เป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีชีวิตคู่ที่ราบรื่น แล้วก็สมดังปรารถนาทุกประการเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ